ชั้นหนึ่งระดับแนวหน้าเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็ปิดตัวเขาเงียบๆภายใต้คราบน้ำตา เขาชื่อว่า แป๋งปิ่นเกล้าครับ
ผมรู้แล้วพี่เตรียมอะไรกัน ก็วันนี้นะครับ ได้มาเป็น announcer เนาะพี่เนาะ ยินดีครับก็บอกว่าที่นี่ที่แรกด้วยนะครับ บ้านผมอยู่เนี่ยพระราม7แต่ไม่รู้ไปเกี่ยวอะไรกับปิ่นเกล้าไม่รู้มาจากไหนนะพี่นะปิ่นเกล้า ก็ นั่งรอกันนานแล้วแหละผมว่านะ เดี๋ยวลองดูพี่ พี่โจ นะครับพี่โจ หรือพี่หินนะครับ ลองขึ้นไป ประลองฝีมือกัน และเดี๋ยวใครติดขัดตรงไหนอยากรู้ตรงไหน ถามได้นะครับ เรามาตรงนี้เพื่อสิ่งนี้ พี่ทำยังไง พี่เล่นยังไง ฝึกยังไงใช้ยังไงนะครับ เตรียมคำถามไว้ทุกคนตอบได้ตอบตอบไม่ได้ก็จะหามาตอบให้ ขอเชิญพี่โจที่กองเลยครับผม ขอเสียงตบมือให้พี่โจหน่อยครับ ใครก่อน ขอเชิญพี่ท็อปพิกเซลด้วยครับผม ก็เดี๋ยวผมส่ง หน้าที่ตรงนี้ให้สองพี่คนนี้แล้วกันนะครับ ดู พยายามเก็บทุกอย่างให้ได้